สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการดาร์ภาพด้วยเครื่องมือใน Photoshop มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่น เราควรที่จะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ คลิกไฟล์ แล้วเลือก New ค่ะ และเราก็กำหนดใน แล้วกดโอเคค่ะ แล้วเราก็จะได้กระดาษเปล่าขึ้นมา เราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open เลือกภาพที่จะต้องการที่เราต้องการจะดราฟนะคะ เราก็ย้ายภาพขึ้นมาไว้ในกระดาษเปล่าที่เราเตรียมไว้ แล้วกด คอนโทรล ที เพื่อที่จะขยายภาพ ให้พอดี ก่อนที่เราจะทำการดราฟเราก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่หนึ่งอันนะคะ เราจะดราฟภาพกันด้วยเครื่องมือ Pen Tool เราก็เริ่มดราฟกันเลยค่ะ กดจุดสองจุดแล้วก็กดจุดตรงกลาง แล้วก็กด Ctrl เพื่อจะได้เส้นโค้งมาหนึ่งเส้นนะคะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็คลิกขวา ไปที่ Stroke Path จะปรากฏช่องมีลูกศรชี้ให้เราเลือกบัตรค่ะ กดโอเคในที่นี้เราไม่ได้กำหนดเส้นบัตรนะคะ เราก็เลยไปกำหนดให้มันเล็กลง เราก็จะได้เส้น มาแล้วเราก็คลิกขวา delete path ค่ะ และเราก็ทำเหมือนเดิมต่อนะคะ เราต้องการดูก็ปิดตา ภาพที่เรานำมาดราฟค่ะ ก็จะเห็น และเราก็มาดราฟกันต่อไปนะคะ เราปิดตาภาพแล้วเราก็จะเห็นเส้นที่เราดราฟไว้ ในที่นี้ ตาหมูมันกลมๆ มันมีปัญหามาก เราก็เลยใช้บัตรแทนที่จะดราฟ ค่ะ ทีนี้เราดราฟภาพกันเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่การลงสี ก่อนที่เราจะลงสีเราควรที่จะลบภาพที่เราเตรียมมาเพื่อจะดราฟนะคะ และสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ค่ะ ในการลงสีเราก็จะใช้ Pen Tool เหมือนตอนที่เราดราฟนะคะ ทำเหมือนขั้นตอนแรกที่เราดราฟเลยค่ะ ดราฟตามเส้น วิธีนี้จะง่ายหน่อยนะคะในการลงสี แล้วคลิกตรงเป็น Modify ค่ะ เปลี่ยนจาก Normal เป็น Modify เราก็จะได้หมูสีฟ้า เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ โดยการ โดยการกด Ctrl Alternate แทรกค่ะ เพื่อกลับแล้วก็คลิกที่สีแล้วเลือกเป็นสีที่เราต้องการค่ะ Fill Path เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้สีที่เราต้องการนะคะ ก็เลือกเป็น Modify นะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดกันนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ Fill Path แล้วก็กดโอเค เราก็จะใช้เครื่องมือเหมือนไม้คทาหรือว่าเครื่องมือเมจิก และ Dodge Tool นะคะ ก็ Bump Tool Bump Tool จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เป็นเงาทึบๆนะคะ ถ้าเราทำให้โปร่งแสงเกินไปหรือมือไปโดนนะคะ ก็กด Ctrl Alternate Z นะคะ ก็จะเขาก็จะกลับให้เรามาเป็นปกติค่ะ